วิชชาธรรมกายส่องทางสว่าง จิตนิ่งถอดวางสู่ภพไกล เยือนถิ่นพุทธภูมิโพธิสัตว์ชัย นำเรื่องมาไขให้โลกยิน เรื่องราวของการเดินทางข้ามมิติ ที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์หรือเครื่องจักรกลใดๆ แต่ใช้จิตที่ผ่านการฝึกฝนอย่างอุกฤษ เรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่งในยุคสมัยรัชกาลที่หก ที่ไม่เพียงแต่ค้นพบองค์ความรู้โบราณที่สูญหายไป แต่ยังได้ใช้องค์ความรู้นั้น เดินทางไปยังสถานที่ที่มนุษย์ทั่วไป ไม่สามารถไปถึง นั่นคือ นรก สวรรค์ และที่ไกลยิ่งกว่านั้นคือ พุทธภูมิ แดนอภิมหาบารมีของเหล่าพระโพธิสัตว์ วันนี้ลุงยักษ์จะพาทุกท่านไปเจาะลึกถึงบันทึกคำเทศนาของหลวงปู่สดจันทสโร ถึงสิ่งที่ท่านได้พบเห็น และนำกลับมาบอกเล่าจากการเดินทางอันเหลือเชื่อครั้งนั้น สวัสดีครับ กลับมาพบกับลุงยักษ์ และเรื่องเล่าจากบันทึกจริง ที่ว่าด้วยอิทธิฤทธิ์ ญาณ และการเดินทางในภพภูมิที่มองไม่เห็น วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งของวงการปฏิบัติธรรมไทย เรื่องราวของหลวงปู่สดจันทสโร แห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญ ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่การเดินทางข้ามมิติ เราต้องทำความรู้จักกับองค์ท่านผู้เป็นต้นกำเนิดของเรื่องนี้ก่อน หลวงปู่สดจันทสโร ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ที่จังหวัดสุพรรณบุรี ชีวิตของท่านผูกพันกับการค้าข้าวในวัยเยาว์ แต่ด้วยจิตที่มุ่งมั่นในทางธรรม หลังจากที่ท่านได้ผ่านพ้นความตายมาอย่างฉิวเฉียดหลายครั้ง ท่านจึงตัดสินใจอุทิศชีวิตให้กับการค้นหาความจริง ท่านได้อุปสมบทในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า และได้ทุ่มเทชีวิตทั้งหมดให้กับการปฏิบัติกรรมฐานอย่างจริงจัง จนกระทั่งคืนวันเพ็ญเดือนสิบ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ณ วัดโบสถ์บน บางคูเวียง ขณะที่ท่านกำลังเจริญสมาธิอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ท่านก็ได้ค้นพบสิ่งที่ท่านเรียกว่า วิชชาธรรมกาย การเข้าถึงกายสว่างที่อยู่ภายในมนุษย์ทุกคน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ สถานที่ที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องราวนี้ คือ วัดปากน้ำภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร วัดแห่งนี้เป็นวัดโบราณที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่ได้กลายเป็นศูนย์กลางที่สำคัญที่สุดทางจิตวิญญาณของประเทศไทย เมื่อหลวงปู่สดได้มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส ที่วัดแห่งนี้เอง ที่ท่านได้เริ่มเผยแผ่วิชาธรรมกายที่ท่านค้นพบ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ที่นี่คือที่ตั้งของสิ่งที่ท่านเรียกว่า โรงงานทำวิชา ซึ่งไม่ใช่โรงงานอุตสาหกรรม แต่คือทีมปฏิบัติธรรมขั้นสูง ที่ประกอบด้วยพระภิกษุ แม่ชี และอุบาสกอุบาสิกาผู้ทรงคุณ ที่ปฏิบัติสมาธิกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อทำภารกิจที่หลวงปู่สดมอบหมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ การเดินทางไปสำรวจภพภูมิต่างๆ ทีนี้เรามาถึงองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด ที่ท่านต้องเข้าใจก่อนจะเข้าสู่เนื้อเรื่อง นั่นคือ วิชชาธรรมกาย การถอดกายทิพย์ และพุทธภูมิ มันคืออะไรกันแน่ ตามคำสอนที่หลวงปู่สดท่านได้เทศนาไว้ ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของเรื่องราวทั้งหมดนี้ วิชชาธรรมกาย คือศาสตร์ความรู้ที่ว่าด้วยการเข้าถึงกายที่ซ้อนอยู่ภายในร่างกายมนุษย์ ท่านสอนว่า มนุษย์เราไม่ได้มีแค่กายเนื้อนี้ แต่มีกายที่ละเอียดกว่าซ้อนอยู่ข้างในเป็นชั้นๆ กายมนุษย์ละเอียด กายฝัน กายทิพย์ กายรูปพรหม และกายที่สำคัญที่สุดคือกายธรรม หรือธรรมกาย ซึ่งเป็นกายแห่งการตรัสรู้ เป็นกายที่บริสุทธิ์และทรงพลังที่สุด การถอดกายทิพย์หรือที่ในสายวิชานี้เรียกว่าการใช้กายนั้น ไม่ใช่การจินตนาการ แต่เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นจริง เมื่อผู้ปฏิบัติสามารถเข้าถึงธรรมกายได้แล้ว พวกเขา พวกเขาปฏิบัติ สามารถใช้กายภายในเหล่านั้น โดยเฉพาะกายทิพย์หรือกายธรรม เป็นยานพาหนะในการเดินทางออกจากกายเนื้อ เพื่อไปรับรู้ หรือเห็นสิ่งต่างๆในมิติอื่น ซึ่งรวมถึง นรก สวรรค์ หรือภพภูมิที่ไกลยิ่งกว่านั้น โดยที่กายเนื้อยังนั่งสมาธิอยู่ และสุดท้าย พุทธภูมิ นี่คือจุดหมายที่ลุงยักษ์จะเล่าในวันนี้ พุทธภูมิไม่ใช่สวรรค์ แบบที่เทวดาอยู่อาศัยเพื่อเสวยสุข และไม่ใช่นิพพาน ซึ่งเป็นแดนแห่งการดับสิ้น แต่พุทธภูมิตามที่หลวงปู่สดท่านได้อธิบายไว้ คือแดนหรือมิติที่อยู่ซ่อนเร้น ซึ่งเป็นที่พำนัก เป็นที่ทำงานของเหล่าพระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ พระโพธิสัตว์คือใคร คือดวงจิตที่ตั้งปณิธานสูงสุดว่า จะไม่เข้านิพพานจนกว่าจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้หมดสิ้น คือผู้ที่ปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต
การค้นพบวิชาธรรมกายของหลวงปู่สด ในปีพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยหกสิบ นั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เมื่อท่านได้มาพำนักและเป็นเจ้าอาวาสณวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านไม่ได้เก็บองค์ความรู้นี้ไว้กับตัว ท่านได้เริ่มสอนและฝึกฝนลูกศิษย์ของท่าน จนเกิดเป็นกลุ่มผู้ปฏิบัติที่เชี่ยวชาญและก้าวหน้าทางสมาธิอย่างรวดเร็ว นี่คือที่มาของคำว่า โรงงานทำวิชา ตามบันทึกและคำบอกเล่าที่สืบทอดกันมาจากวัดปากน้ำ โรงงานนี้มิใช่สถานที่ แต่คือกลุ่มบุคคล ที่หลวงปู่สดท่านคัดเลือกแล้วว่ามีพื้นฐานสมาธิที่แน่วแน่ มีทั้งพระภิกษุ สามเณร แม่ชี และอุบาสิกา คือผู้หญิง ซึ่งในยุคสมัยนั้น การที่แม่ชีจะขึ้นมามีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติขั้นสูง ถือเป็นเรื่องที่ก้าวหน้าอย่างยิ่ง ภารกิจของโรงงานนี้คืออะไร ไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิให้จิตสงบ แต่คือการทำงานทางจิต หลวงปู่สดท่านจะมอบโจทย์ให้กับทีมปฏิบัติเหล่านี้ โดยมีท่านเป็นผู้นำหรือผู้ควบคุมการเดินทาง โจทย์ที่ว่านั้นคือการใช้กายธรรมหรือกายทิพย์ที่ฝึกฝนได้แล้ว ออกไปสำรวจภพภูมิต่างๆ ตามคำเทศนาของท่าน การทำงานของโรงงานนี้ทำกันเป็นกะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีการหยุดพัก กลุ่มหนึ่งถอนสมาธิ อีกกลุ่มหนึ่งก็เข้าสมาธิต่อ เพื่อให้การสำรวจนั้นดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง นี่คือการทำงานที่จริงจังและหนักหน่วงอย่างที่สุด เป้าหมายแรกๆของการสำรวจคือการพิสูจน์นรกและสวรรค์ ตามคำสอนที่ท่านได้รับมา ท่านต้องการพิสูจน์ให้เห็นจริงด้วยตาของธรรมกาย ไม่ใช่แค่ความเชื่อตามตำรา บันทึกที่ท่านเทศนาไว้ได้อธิบายถึงการเดินทางไปยังนรกขุมต่างๆ การไปเห็นสัตว์นรกกำลังถูกลงทัณฑ์อย่างไร การไปเห็นต้นเหตุของกรรมที่ทำให้พวกเขาต้องตกนรก หรือการเดินทางไปยังสวรรค์ชั้นต่างๆ การไปเห็นวิมาน เห็นเทวดา และการเสวยสุขของพวกเขา หลวงปู่สดท่านได้นำข้อมูลที่ทีมของท่านไปเห็นมาเหล่านี้ มาเทศนาสอนญาติโยม เพื่อให้ผู้คนเกรงกลัวต่อบาป และอยากที่จะทำความดี นี่คือการใช้อิทธิฤทธิ์ที่เกิดจากสมาธิเพื่อประโยชน์ในการสอนคน แต่ภารกิจของโรงงานทำวิชาไม่ได้หยุดอยู่ที่นรกและสวรรค์ เพราะนั่นยังถือเป็นส่วนหนึ่งของวัฏฏะสงสาร หลวงปู่สดท่านมีความปรารถนาที่จะค้นคว้าในสิ่งที่สูงกว่านั้น ท่านต้องการทราบว่าผู้ที่ตั้งปณิธานเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์นั้น เมื่อพวกท่านยังไม่ตรัสรู้ พวกท่านไปอยู่ที่ไหน และทำอะไรกันอยู่ นี่คือจุดเริ่มต้นของภารกิจที่ท้าทายที่สุด นั่นคือการเดินทางเพื่อตามหาพระพุทธภูมิ
การเดินทางไปยังพุทธภูมินั้น ตามที่หลวงปู่สดท่านได้เทศนาไว้ อ้างอิงจากบันทึกคำสอนของท่าน มีความซับซ้อนและต้องใช้กำลังของสมาธิที่สูงกว่าการไปนรกหรือสวรรค์ทั่วไปอย่างมหาศาล เพราะพุทธภูมิไม่ใช่ภพภูมิที่เปิดเผย แต่เป็นแดนที่ซ้อนอยู่ในมิติที่ละเอียดและสูงส่งอย่างยิ่ง หลวงปู่สดในฐานะผู้ควบคุมของโรงงานทำวิชา ได้นำทีมปฏิบัติการของท่าน ซึ่งประกอบด้วยผู้ที่เข้าถึงธรรมกายแล้ว เริ่มต้นการเดินทางทางจิต กระบวนการนี้ หากอธิบายตามที่ท่านสอนไว้ คือการที่ธรรมกายของผู้ปฏิบัติ ซึ่งเป็นกายที่บริสุทธิ์และทรงพลัง ได้เคลื่อนออกจากศูนย์กลางกาย ทะลุผ่านมิติต่างๆ ผ่านภพภูมิของเทวดา ผ่านชั้นของพรหม ไปยังจุดที่กระแสแห่งการสร้างบารมีของเหล่าพระโพธิสัตว์รวมตัวกันอยู่ และในที่สุด ทีมของท่านก็ได้ไปถึง สิ่งที่ธรรมกายของหลวงปู่สดและทีมงานได้พบเห็นณพุทธภูมินั้น ได้ถูกถ่ายทอดในคำเทศนาของท่าน ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง ท่านอธิบายว่า พุทธภูมินั้นไม่ใช่สถานที่ที่เงียบสงบหรือว่างเปล่า แต่ตรงกันข้าม มันคือมหานครแห่งการทำงาน เป็นศูนย์กลางที่อภิมหาพระโพธิสัตว์นับล้าน นับโกฏกำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้น งานที่ว่านั้นคืออะไร คือการสร้างบารมี หลวงปู่สดท่านได้อธิบายสิ่งที่ท่านเห็นโดยใช้ภาษาที่คนในยุคของท่านเข้าใจง่าย ท่านเปรียบเทียบพุทธภูมิว่าเป็นเสมือนโรงงานหรือศูนย์บัญชาการที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาล ณ ที่แห่งนั้น เหล่าพระโพธิสัตว์ ซึ่งปรากฏเป็นธรรมกายที่สว่างไสวอย่างยิ่ง กำลังกลั่นบารมีหรือสร้างบารมี บารมีที่ว่านี้ไม่ใช่การทำบุญเล็กๆน้อยๆ แต่คือการโปรดสัตว์ในระดับมหาภาค ตามคำเทศนาของท่าน ท่านได้ไปดูและได้ไปรู้ว่าพระโพธิสัตว์แต่ละองค์มีความเชี่ยวชาญหรือบารมีด้านใดเป็นพิเศษ บางองค์เชี่ยวชาญด้านปัญญา บางองค์เชี่ยวชาญด้านฤทธิ์ บางองค์เชี่ยวชาญด้านเมตตา และพวกท่านกำลังสร้างบารมีเหล่านั้นให้เต็ม เพื่อรอคอยวาระที่เหมาะสมในการลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต สิ่งที่หลวงปู่สดนำกลับมารายงานให้ลูกศิษย์ฟัง คือความยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่น และงานที่ไม่เคยหยุดนิ่งของเหล่าพระโพธิสัตว์ ท่านนำเรื่องนี้มาเล่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติธรรมในโลกมนุษย์ ว่าอย่าเพิ่งถอยถอย เพราะขนาดเหล่าผู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ท่านยังต้องทำงานหนักขนาดนั้น แล้วพวกเราจะหยุดได้อย่างไร นี่คือปาฏิหาริย์ที่ไม่ใช่การแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อความตื่นเต้น แต่คือการใช้ญาณที่เกิดจากสมาธิไปค้นคว้าความจริงในภพภูมิอื่น และนำความรู้นั้นกลับมาเป็นประโยชน์ในการสอนคนบนโลกมนุษย์
การเดินทางไปยังพุทธภูมิ ที่หลวงปู่สดท่านได้ค้นพบและนำมาเทศนานั้น ไม่ใช่เป็นเพียงการทัศนศึกษาทางจิต แต่การเดินทางและการค้นพบนี้ มีวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่และดุดันกว่านั้น นั่นคือการทำสงคราม ตามบันทึกคำสอนและประวัติที่รวบรวมโดยทางวัดปากน้ำภาษีเจริญ โรงงานทำวิชาที่หลวงปู่สดท่านได้ก่อตั้งขึ้น ไม่ได้มีภารกิจเพียงแค่การสำรวจภพภูมิ แต่มีภารกิจหลักคือการปราบมาร นี่คือส่วนที่ดุดันและเข้มข้นที่สุดของวิชาธรรมกาย มารในที่นี้ไม่ใช่แค่กิเลสในใจคน แต่หลวงปู่สดท่านได้อธิบายไว้ว่า มารคือภพภูมิ คือตัวตน คือผู้ปกครองฝ่ายมืด ที่คอยขัดขวางสรรพสัตว์ไม่ให้บรรลุธรรม คอยดึงสัตว์โลกให้จมอยู่ในวัฏฏะสงสาร โรงงานทำวิชาจึงเปรียบเสมือนกองบัญชาการฝ่ายสว่าง ที่มีหลวงปู่สดเป็นแม่ทัพ ท่านและทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ดังที่ลุงยักษ์ได้เล่าไปในตอนต้นว่า มีทั้งพระ แม่ชีและอุบาสิกา ได้ใช้กายธรรมที่ฝึกฝนจนเชี่ยวชาญแล้ว ทำการต่อสู้กับฝ่ายมารเหล่านี้ การต่อสู้ที่ว่านี้ไม่ใช่การรบกันด้วยอาวุธหอกดาบ แต่มันคือการต่อสู้ทางจิต การต่อสู้ด้วยวิชา เป็นการใช้พลังของธรรมกายที่บริสุทธิ์ เข้าไปแก้ไขหรือรื้อถอนกลไกของฝ่ายมืด ตามคำเทศนาที่ท่านบันทึกไว้ การเดินทางไปยังภพภูมิต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนรก สวรรค์ หรือพุทธภูมิ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการรบนี้ การไปนรกไม่ใช่แค่ไปดู แต่คือไปช่วยสัตว์นรกที่พอจะช่วยได้ หรือไปตัดรอนอำนาจของเหล่านายนิรยบาลที่เป็นสมุนของมาร การไปสวรรค์ก็เพื่อไปตรวจสอบว่าเทวดาองค์ใดยังคงปฏิบัติธรรมต่อ หรือองค์ใดหลงระเริงในสุข และการไปพุทธภูมิก็คือ การไปเชื่อมต่อ ไปรายงาน และไปรับกระแสบารมีจากเหล่าพระโพธิสัตว์ ผู้เป็นพันธมิตรฝ่ายสว่าง เพื่อนำกำลังนั้นกลับมาใช้ในการรบกับมารในโลกมนุษย์ นี่คือภารกิจที่ดราร์กและโหดอย่างแท้จริง เพราะมันคือสงครามที่เกิดขึ้นในมิติที่มองไม่เห็น เป็นการต่อสู้ที่เกิดขึ้นตลอดเวลา ดังที่ท่านสอนว่า โรงงานทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลวงปู่สด ท่านได้อธิบายถึงอิทธิฤทธิ์ที่ใช้ในการรบนี้ว่า มันคือวิชา วิชาที่เกิดจากการเข้าถึงธรรมกายที่ละเอียดเข้าไปเป็นชั้นๆ ยิ่งเข้าถึงกายที่ละเอียดสูงเท่าใด ฤทธิ์หรืออำนาจในการจัดการภพภูมิที่ต่ำกว่า ก็ยิ่งมีมากเท่านั้น ท่านได้นำผลของการรบนี้มาเทศนาให้ลูกศิษย์ฟัง เพื่อให้รู้ว่า ธรรมะกับอธรรมนั้น เขากำลังต่อสู้กันอยู่จริง ไม่ใช่แค่ในตำรา แต่มันเกิดขึ้นสดๆในมิติทางจิต และมนุษย์ทุกคนคือเป้าหมายที่ทั้งสองฝ่ายกำลังแย่งชิง เรื่องราวการไปพุทธภูมิจึงไม่ใช่แค่การไปเยี่ยม แต่มันคือการไปประชุมกับเหล่าแม่ทัพฝ่ายสว่าง เพื่อวางแผนการรบกับมาร นี่คือความจริงจังและเข้มข้น ที่อยู่เบื้องหลังการเดินทางทางจิตของหลวงปู่สด หลวงปู่สด จันทรโส พระภิกษุผู้ค้นพบวิชาที่น่าทึ่งนี้ ผู้สามารถตั้งโรงงานสู้กับมารได้ แท้จริงแล้วภูมิธรรมหรือระดับจิตของท่าน อยู่ในสถานะใดกันแน่ ท่านเป็นพระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้า หรือพระโพธิสัตว์ นี่คือประเด็นที่ต้องอธิบายโดยอ้างอิงจากคำสอนของท่าน และความเชื่อในสายวิชาธรรมกายโดยตรง หากพิจารณาตามปฏิปทา การกระทำของหลวงปู่สดนั้น มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับพระโพธิสัตว์อย่างยิ่ง นั่นคือท่านไม่ได้มุ่งเน้นการหลุดพ้นเพียงลำพัง แต่ท่านสร้างทีม ท่านก่อตั้งโรงงาน ท่านต่อสู้ ท่านช่วยเหลือสรรพสัตว์ ท่านปราบมาร นี่คือกิจของพระโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่มุ่งมั่นจะรื้อถอนวัฏฏะสงสาร แต่อย่างไรก็ตาม หากพิจารณาตามเป้าหมายที่ท่านสอน เป้าหมายสูงสุดของวิชาธรรมกายนั้น ไม่ใช่การเป็นเทวดาหรือพรหม แต่คือการไปสู่นิพพาน ในสายวิชาธรรมกายจึงมักไม่เรียกหรือจำกัดความท่านด้วยคำว่าพระอรหันต์หรือพระโพธิสัตว์แบบทั่วไป แต่ท่านได้รับสมัญญานามที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย คือผู้ที่นำความรู้ที่สูญหายไปกลับคืนมา และผู้ปราบมาร ทีนี้คำถามที่สำคัญที่สุด เมื่อท่านละสังขารหรือดับขันธ์ ท่านไปสู่ภพภูมิใด หลวงปู่สดท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ตามหลักความเชื่อและคำสอนของวิชาธรรมกาย การดับขันธ์ของผู้ที่บรรลุธรรมกายขั้นสูงสุดนั้น ไม่ใช่การไปเกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง เพราะสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นชั้นดุสิตหรือชั้นใดก็ตาม ก็ยังถือว่าอยู่ในวัฏฏะสงสาร ยังไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิด แต่เป้าหมายของหลวงปู่สดและวิชาธรรมกายคือนิพพาน ตามคำสอนที่ท่านเทศนาไว้ นิพพานนั้นไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่นิพพานคือภพภูมิหนึ่ง เป็นแดนที่ละเอียดที่สุด ยิ่งใหญ่ที่สุด และอยู่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหมด ท่านเรียกแดนนั้นว่า อายตนะนิพพาน ดังนั้น หากอ้างอิงตามแผนที่ที่หลวงปู่สดท่านได้ให้ไว้ เมื่อท่านละสังขาร ธรรมกายของท่านซึ่งเป็นกายที่แท้จริง ก็ได้เดินทางกลับไปสู่ต้นกำเนิด นั่นคืออายตนะนิพพาน นี่คือการจบกิจ แต่เป็นการจบกิจที่แตกต่าง เพราะในสายความเชื่อนี้ แม้ท่านจะสถิตอยู่ที่อายตนะนิพพาน ท่านก็ยังสามารถส่งกำลังหรือบารมี ลงมาช่วยเหลือโรงงานทำวิชาที่ท่านก่อตั้งไว้ในการรบกับมารต่อไปได้ ดังนั้นภูมิธรรมของท่านจึงเป็นการผสมผสาน คือมีเป้าหมายที่การหลุดพ้น เช่นพระอรหันต์ แต่มีวิธีการที่การช่วยเหลือสรรพสัตว์ เช่นพระโพธิสัตว์ และจุดหมายปลายทางของท่าน ก็คืออายตนะนิพพานตามแผนที่ของวิชาธรรมกายที่ท่านค้นพบนั่นเอง
และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของหลวงปู่สดจันทสโร กับการไปเยี่ยมพุทธภูมิ ที่ลุงยักษ์ได้รวบรวมมาเล่าให้ฟังในวันนี้ เรื่องราวนี้ซึ่งอ้างอิงมาจากบันทึกคำสอนและคำเทศนาขององค์หลวงปู่สดเอง รวมถึงประวัติที่รวบรวมโดยวัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้แสดงให้เราเห็นถึงปาฏิหาริย์ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของความเข้มขลังแต่เป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดจากการปฏิบัติและการค้นคว้าอย่างจริงจัง หลวงปู่สด ท่านไม่ได้เพียงแค่เชื่อในนรกสวรรค์หรือนิพพาน แต่ท่านได้พิสูจน์มัน ท่านได้ใช้วิชาธรรมกายที่ท่านค้นพบเป็นยานพาหนะเดินทางไปสำรวจภพภูมิต่างๆเหล่านั้นด้วยธรรมกายของท่านเอง การเดินทางไปพุทธภูมิจึงไม่ใช่แค่การไปท่องเที่ยวทางจิต แต่คือการไปเชื่อมต่อกับเหล่าพระโพธิสัตว์ การไปเรียนรู้และนำกำลังกลับมาเพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือการปราบมาร การต่อสู้ในสงครามทางจิตวิญญาณ ที่ท่านได้ก่อตั้งโรงงานทำวิชาขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะ เรื่องราวของท่านได้เปิดแผนที่ของจักรวาลในอีกมิติหนึ่ง มิติที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ การสร้างบารมี และการเดินทางของจิต ซึ่งเป็นสิ่งที่เหนือจินตนาการของมนุษย์ทั่วไป และยืนยันว่าพลังแห่งสมาธิ โดยเฉพาะวิชาธรรมกายนั้น มีอิทธิฤทธิ์และความสามารถที่ไร้ขีดจำกัด เอาละครับ เรื่องเล่าในวันนี้ก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ลุงยักษ์หวังว่าเรื่องราวที่นำมาเล่า จะทำให้ทุกท่านได้เห็นถึงญาณและอิทธิฤทธิ์อันน่าทึ่งของครูบาอาจารย์ไทย ที่ได้พิสูจน์สิ่งที่คนทั่วไปมองไม่เห็น ลุงยักษ์ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังกันมาจนจบคลิป ใครฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้พิมพ์ในคอมเมนต์ใต้คลิปว่า สาธุ นะโม พุทธายะ และลุงขอตั้งจิตอธิษฐาน อวยพร ให้แก่ผู้ฟังที่ฟังจนจบคลิป และคนที่คอมเมนต์ทุกท่าน ขอน้อมอานุภาพบารมี แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตั้งแต่อดีตกาล ตลอดจนถึงองค์พระศรีอริยเมตไตร บรมมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ พระโพธิสัตว์ พระธรรม พระอริยสงฆ์ทั้งปวง และเทพพรหมผู้รักษาพระศาสนา ลุงยักษ์ ขอน้อมบารมีนี้ โปรดแผ่พระบารมีธรรมปกปักคุ้มครอง ให้ข้าพเจ้าและผู้ฟัง ผู้เผยแพร่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย พ้นจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยปัญญา ศีล สมาธิ และเมตตา ให้จิตใจผ่องใส ประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ ร่ำรวย และความร่มเย็น ขอให้เจอแต่ความดีไม่มีความทุกข์ สาธุ นะโม พุทธายะ สุดท้ายนี้ ลุงยักษ์ก็ขออาราธนาบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีแห่งธรรมกายอันบริสุทธิ์ และบารมีของหลวงปู่สดจันทสโร แห่งวัดปากน้ำภาษีเจริญ จงดลบันดาลให้ทุกท่านที่กำลังฟังลุงยักษ์อยู่ณขณะนี้ จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากภัยพาน และสิ่งอัปมงคลทั้งปวง สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวแนวนี้ เรื่องเล่าจากประวัติจริง ที่เน้นความเข้มขลัง ญาณ และปาฏิหาริย์ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดติดตามช่องลุงยักษ์ไว้ด้วย และที่สำคัญที่สุด กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เลยครับ เวลาลุงยักษ์ลงคลิปใหม่ มันจะได้ไปเตือนท่านเป็นคนแรก ใครมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ หรือใครเป็นลูกศิษย์สายวิชาธรรมกาย มีประสบการณ์อะไรที่อยากแบ่งปัน พิมพ์คอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันได้เลย ลุงยักษ์อ่านทุกคอมเมนต์ครับ หรือถ้าท่านอยากฟังเรื่องราวของครูบาอาจารย์ท่านใด ที่มีบันทึกอ้างอิงได้จริง ก็พิมพ์ขอกันเข้ามาได้ ถ้าลุงยักษ์มีข้อมูลที่ตรวจสอบได้ และไม่บิดเบือน ลุงยักษ์จะไปเสาะหามาเล่าให้ฟังอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ลุงยักษ์ก็คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ